อยากมีผิวดูมุกประกายเลือก Collagen Pearl Body Scrub สูตรนี้อุดมไปด้วย hydrolyzed pearl หรือไข่มุกไฮโดรไลซ์และคอลลาเจน มุ่งเน้นผิวที่ขาดความชุ่มชื้น เนื้อครีมเป็นครีมเจล สีมุก ให้ glitter มุกให้ผิวคุณแลดูเป็น pearly สวย พร้อมผงขัดแบบวอลนัทและสารสกัดธรรมชาติอย่างว่านหางจระเข้และแตงกวา ให้กลิ่นอ่อน เนื้อสครับนุ่ม ผิวแลดูมุกสไตล์ใหม่ สูตรนี้ไม่ใส่พาราเบนและแอลกอฮอล์ พร้อมขนาดทดลอง 40 กรัมในรูปแบบสครับซอง และขนาดใหญ่สุดคุ้ม 1,000 กรัมในกระปุกฝาล็อกสนิท สนใจสร้างแบรนด์เลือกไทยครีม ไทยครีม สกินแคร์จากสารสกัดธรรมชาติและพืชสมุนไพร สนใจทักเลย Line ID @ThaiCream